นะคะลำดับนี้ต้องขอขอบพระคุณ sales area ของทางซาบีน่าด้วยนะคะคุณพัชนิดาคัมเมรีค่ะลำดับถัดไปค่ะขอเรียนเชิญนะคะทีม
หล่อว่ะ หล่อไหม
วี ไอ พี ของทางห้างโรบินสันไลฟ์สไตล์ค่ะได้ให้เกียรติถ่ายภาพกับคุณไรอันค่ะเรียนเชิญค่ะ
ยิ้ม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 
เรียนเชิญนะคะ เรียนเชิญค่ะสำหรับทาง วี ไอ พี ของทางห้างโรบินสันนะคะได้ให้เกียรติถ่ายภาพร่วมกันกับคุณไรอันค่ะ
แล้วแล้วแล้วยิ้มยิ้ม สวัสดีค่ะ วันนี้ต้องใช้ทำงานหนักมาก
ขอกล้องกลางนะคะขอกล้องตรงกลางก่อนนะคะ
เขาเป็น
โอเคค่ะ ขอบพระคุณค่ะ เอาเลยค่ะตอนนี้ขออนุญาตขยบ ขออนุญาตแม่ๆนะคะ ขออนุญาตได้ไหมคะแม่ๆคะ ได้นะสวัสดีค่ะ
เขาจะเล่นเกมต่อเหรอ
โอ้โหปลื้มปิ่มเลยวันนี้
ครับปิ่มครับ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
โอ้เป็นยังไงบ้างคะมาถึงสุรินทร์เคยมาไหม
เคยมาอยู่ครับ เคยมาร้องเพลงของไมไมอะไรนะโบ ไมมอนซื่น
ไม่ม้วนตื้น
อะไรทำนองเนี้ยครับ
<laughs> ครั้งนี้มาอีกหนึ่งครั้ง happy ไหมคะ
happy ครับ happy ครับทุกคนก็ต้อนรับเป็นอย่างดีแล้วก็น่ารักมากๆเลยครับ แล้วก็คือตอนแรกง่วงนอนอยู่ต้องสารภาพว่าง่วงนอนอยู่แต่ว่าพอเจอทุกคนก็รู้สึกตื่นตัวเพราะว่า
ตอนนี้ตื่นแล้ว
ตื่นแล้วตื่นแล้ว
ตื่นแล้วนะเอาล่ะนะคะเพราะว่าต้องตื่นแล้วแหละเพราะว่าเดี๋ยวต่อไปเนี่ยเราจะมีเล่นเกม
ครับผม
เป็นเกมจ้องตา
ครับ
อ่ะแต่ทำตาตื่นซีนิดนึง
ได้แล้วฮะ
อ่ะได้แหละ <laughs> น่ารักนะคะสำหรับผู้โชคดีค่ะที่จะได้ร่วมเล่นเกมจ้องตากับไรอันนะคะจะเป็นผู้โชคดีห้าท่านนะคะแต่ตอนนี้เรามี สองท่านนะคะผู้ที่มียอดซื้อสูงที่สุดนะคะที่จะได้เข้ารอบเลยเหมือนเป็น fast track นะคะเข้ารอบแบบมาชิงมงเลยนะนะคะท่านแรกค่ะขอเรียนเชิญคุณแม่วิมลรัตน์นะคะ
ว้า ว
เดี๋ยว standby ด้านข้างเวทีเลยค่ะและอีกหนึ่งท่านค่ะคุณแนตตี้ค่ะ
ว้าวเล่นเกมจ้องตา
คุณแนตตี้ค่ะเชิญค่ะ และเรายังเหลืออีกสามที่ที่จะมาร่วมเล่นเกมดังนั้น เราจะให้ไรอันเป็นคนจับ ว่าจะเป็นใคร
อย่ามองตาได้ไหม
ไม่เยอะมาก
เยอะมาก วันนี้ทั้งชาวสุรินทร์แล้วก็หลาย ๆ ที่เลยค่ะแฟนคลับไรอันมาจัดเต็มเลย ต้องหลับตานะ ต้องหลับตาแบบสุ่ม
เอาโคเลโคเลหน่อย
อะโคเลโคเลนิดนึง
ใช้คำว่าโคเลโคเล
โคเลโคเลถ้าอีสานเรียกว่าจกเลิกๆจกเลิกๆนะคะ
จบเลิกๆครับ เอาโคเลโคเลง่ายกว่า
<laughs> อ่ะมาขอหนึ่งชื่อ คนแรก
จะโดนคุณไหม อย่านะ
ใครเอ่ยใครอยากมา ผู้โชคดีคือ คุณแม่ ผ่องใสค่ะอยู่ไหมคะ เชิญเลยค่ะ อีกสองท่าน ท่านถัดมาค่ะ เรียนเชิญคุณแม่ คุณแม่พาค่ะแม่พาอยู่ไหมคะ แม่พาอยู่ไหมถ้าไม่อยู่เราจับใหม่นะ อ่ะ แม่พา นับ หนึ่ง แม่พานับสอง แม่พา นับสามแม่พาสลักสิทธิ์นะคะถัดมาค่ะ คุณแม่ เอค่ะ แม่เออยู่ไหมคะเอาอยู่นะคะตอนนี้ให้คุณไรอันจับใหม่ อ่ะคุณไรอันประกาศเลยไหมอ่ะ
แม่ออนอยู่ไหมครับแม่ออน
แม่ออน เอาอยู่นะคะ
อ่าอยู่อยู่ก็อยู่ครับ
เหมือนที่นั่งศักดิ์สิทธิ์นะเขามาจากโซนนี้หมดเลย
ให้มาจากตัวนี้หมดเลย
มาจากโซนนี้ทั้งหมดเลยนะทุกคนเลย
ใช่ ไม่ได้ล็อกเลยนะเนี่ย
ไม่ล็อก เมื่อกี้ก็ไม่ได้ดูนะเพราะว่าไรอันหลับตาเปล่า
ใช่ครับ
อ่า นะคะเอาล่ะ เรียนเชิญทั้งห้าท่านเลยขอเสียงปรบมือหน่อยค่ะ
ไม่แต่คนคุ้นเคย
คนคุ้นเคยทั้งนั้น
เชิญตรงกลางได้เลยเชิญเลยค่ะเชิญทุกท่านเลยค่ะ
อะไรนะ
โอเค
หนูไม่หนูหนูหลับตาได้แต่แม่ห้ามหลับ
แม่ห้ามหลับ
เอออันหลับตาได้นะอย่าเห็นว่าอันกระพริบแล้วกระพริบตามเนี่ย
คุณแม่อ่ะแนะนำตัวนิดนึงคุณแม่ชื่ออะไรคะ คุณแม่วิมลรัตน์คุณแม่วิมลรัตน์มาจากจังหวัดไหนคะ มาจากกรุงเทพเลย มาด้วยกันเลยไหมเนี่ย
ไม่ได้มาด้วยกันครับ
ไม่ได้มาด้วยกัน ไม่ใช่อะไร
แม่ก็ตอบเขาไปสิแม่ก็ตอบได้
แม่ยังหันไปถามว่าเรามาด้วยกันไหมเอ๊ะ เรา
เอามาเจอกันที่นี่ครับ
ไปหาไรอันกี่ครั้งแล้วคะ นับไม่ถ้วนเลย ไม่น่าล่ะเป็นคนคุ้นเคยอ่ะคนแรกคุณแม่วิมลรัตน์นะคะเรียนเชิญคนที่สองเลยค่ะชื่ออะไรคะ
แม่นัตตี้ค่ะ
แม่นัตตี้
สาวสระ เห็น
ไงอยู่ที่นี่เลย
ค่ะใช่ค่ะ
ติดตามไรอันมานานหรือยัง
มาสามปีกว่าแล้ว
สามปีกว่าแล้ว ปกติไปเจอไรอันที่ไหนบ้าง
แต่ก่อนอยู่กรุงเทพค่ะ
ค่ะ
พอดีกลับมาอยู่บ้านก็มาใกล้ๆเลย
อ่ามาใกล้ๆ
ใครเรียก
หาอยู่ต้นต้นเสียงอยู่ไหนไม่รู้
เมื่อกี้หาอยู่อยู่ด้านบนนะคะอ่ะท่านที่สองคุณแม่นัตตี้ค่ะ ท่านที่สามเอาขอยืนใกล้ๆอ่ะให้ไปพูดใกล้ๆชื่ออะไรคะ
อ้าวอ้าว
แม่ผ่องใส
แม่ผ่องใสอ่ะให้ไปก่อนหนึ่งที
ขอ ขอยืนใกล้ๆไรอัน
ได้
เอ้ย
ยืนให้ความก่อน
มีเปลี่ยนย่อย
ได้
ใช้ความ วี ไอ พี
ถ้าตอบว่าไม่ได้ไม่รู้จะเป็นไงต่อ
โอเคค่ะ
แม่ผ่องใสอยู่ที่ไหนคะ
อยู่ที่อำเภอปราสาทสุรินทร์นี่แหละค่ะ
ครับ
อ่า
ติดตามน้องตั้งแต่น้องเป็นอยู่ในนักร้องไหมทองคำค่ะดูทุกอย่าง
แม่มั่วแล้ว
ไม่ไม่ไม่
ไป เอาแล้ว ไลอ้อนเอง
แม่มั่วแล้วแม่
เนี่ยเราจะรู้ว่าคนไหนรักเราจริง
ไม่ค่ะตื่นเต้นค่ะอยู่ใกล้น้องอะน้องหล่อมากค่ะ
ตื่นเต้นโอเค
หล่อมาก
หล่อมากค่ะ
เจอน้องกี่ครั้งแล้วเจอตัวจริงแบบนี้กี่ครั้งแล้วคะ
เจอครั้งที่สองค่ะตอนนั้นที่ไมค์ม่วงคลื่นอะไร
จ้ะ
อ่าอาจจะเพิ่งจำเมื่อกี้
ใช่อ่ะเพิ่งจำเมื่อกี้
ไม่ไม่ค่ะได้ถ่ายรูปกับน้องด้วยถ่ายรูปในกลุ่ม
ใช่
อ่าได้ถ่ายด้วยอ่าโอเคนะคะท่านที่สามคุณแม่ผ่องใสนะคะคุณแม่กลับมาที่เดิมก่อนนะคุณแม่นะ
ไม่ถ่ายโอเค อ๋อกลับที่ด้วย
กลับที่เดิมด้วยนะคะท่านถัดมาค่ะชื่อคุณอะไรคะ
แม่เอ
แม่เอฉันทนาค่ะ
แม่เอฉันธนา แม่เอค่ะแม่เอมาจากจังหวัดไหนคะ
นครปฐมค่ะ
โอ้
มาด้วยกัน
มาด้วยกันกับ
ดูเสื้อสิ
อ๋อ ขอโทษเด้อ มาด้วยกันติดตามมานานหรือยัง
ติดตามมานานแล้วค่ะ
วันนี้เราจะชนะไหม
ชนะ
เก็บความเขินไว้ก่อนนะท่านสุดท้ายคุณแม่ชื่ออะไรคะ
แม่ออนค่ะ
แม่ออนแม่ออนอยู่ที่จังหวัดไหนจ๊ะ
ขอนแก่นค่ะ
มาจากขอนแก่นบอก ปกติไปเจอไรอันที่ไหนบ้าง
พูดเยอะนะ
ไปทุกที่เลยไหม
ไม่ไม่ทุกที่แต่เยอะ
แต่เยอะไม่ทุกที่แต่เยอะอ่ะได้ก็ได้เข้าใจก็ได้โอเค
เข้าใจเข้าใจ
เข้าใจนะ
ครับ
อาจจะเห็นแบบในสื่อต่างๆเนาะ
คุ้นๆอยู่บ้างไปไป
ไป เอาโดนตีด้วยไปอยู่
ใช่ใช่ใช่ อย่าพูดผิดนะ
อย่าพูดผิดอุ้ยขอโทษนะ
ห้ามพูดผิดห้ามพูดผิด
ห้ามพูดผิดนะอุ้ยโดนตีด้วยตายละ
โดนตีด้วย
ทำตัวไม่ถูกเลยอ่ะท่านแรกคุณแม่วิมลรัตน์นะคะเราจะเล่นเกมจ้องตากติกาของเราก็คือ
กระพริบซะขนาดนั้น
ทุกท่านจะจ้องตากับไรอันซึ่ง
พี่อ้อยกระพริบถี่ซะขนาดนั้นจะรอดไหมเนี่ย
คุณไรอันจะสามารถกระพริบก็ได้
ได้
จะหลับตาก็ได้จะหยอกล้อก็ได้ได้หมดเลยแต่ ผู้เข้าแข่งขันห้ามกระพริบตา ใครกระพริบปุ๊บตัดปั๊บเลยนะคะ อันกระพริบได้
หนู หนูไม่ได้อะไรอยู่แล้วไงรางวัลนะหนู
ไรอันได้ไรอันได้หมดเลยไรอันจะหลับเลยก็ได้
อ่า หลับไปก่อนเนาะ
ใครที่ลืมตาได้นานที่สุดนะคะเก็บความเขินได้นานที่สุดจะเป็นผู้ชนะแล้วก็ได้ของรางวัลไปนะคะโอเคไหมคะผู้เข้าแข่งขัน โอเคพร้อมนะเก็บงำความเขินเอาไว้นะ อ่าใส่แว่นตาเดี๋ยวให้ให้ถอดแว่น เดี๋ยวเรียนเชิญคุณเลยอันตรงกลางเลยค่ะตรงหน้าเลยอ่ะเรียนเชิญคุณแม่ท่านแรก
ครับ
เราจะดูยังไงดีล่ะ
อย่าเขินสิ
อย่าเขิน
อย่าเขินสิ
อ่ะทีมงานอ่ะขยับไปอีกขยับไปอีกขยับไปอีกคุณแม่จ๋า เราก็ใกล้ไปเราอะ <laughs> ประมาณนี้ขยับไปนิดนึงโอเคโอเคนะ ประมาณนี้นะคะ ทีมงานจับเวลานะ พร้อมแล้ว
มียักคิ้วด้วย
มียักษ์คิ้วทีมงานเห็นนะคะ สาม สอง หนึ่ง
君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実
เอ๊ ยัง ยังค้างเอากระพริบแล้วเหรอ ทำไมอ่ะ เจอคิมิโนโตะเข้าไปเรียบร้อย
ลมเข้าตาเขาบอกลมเข้าตา
ลมเข้าตา
อืม
เสียใจด้วยนะคะ แบบว่าวาร์ปมากคุณแม่เมื่อกี้เมื่อกี้จับเวลาเรียบร้อยแล้วอ่ะคุณแม่กลับที่เลยค่ะเชิญท่านที่สองคุณแม่นัตตี้ค่ะ
อ่า
เอาจริงพิธีกรก็ดูเพลินนะ
สาวสระเอง สาวสระเองสาวสระเอง
อ่ะพร้อมนะคะ
ถ้าหนูพูดเขมร
ให้พูดเขมร
พูดไทยยังไม่ชัดเลยหนูอะ
<laughs> พร้อมนะคะสาม สอง หนึ่ง
君の虜になってしまえば
เฮ้ย ไปเรียบร้อย เรียบร้อยเกม น่าจะพอกันเลยนะ
พอๆกันพอๆกัน
พอๆกันใช่ไหม
พอๆกัน
ใส่แว่นตาไม่ได้คุณแม่
โอ้ยมีกากเพชรด้วย
วิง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  แม่พร้อมไหมคะ
พร้อมนะแม่นะ
อย่าหลับตานะ มองตาไรอันไม่เจอ
เอา ก่อนมองตาไม่เจอหนูหาตาแม่ไม่เจอกัน
<laughs> ไรอันบอกว่าเห็นแต่วิงวิง วิงเต็มตาเลยเอาแม่พร้อมนะคะสามสองหนึ่งค่ะ
มา
君の虜になってしまえばきっとこの
เออโยกนะเออ
夏は充実するのもっともう戻れなくたって忘れないで
มีโยกมีโยกนะคะ โอ้ยยาวนานเลยอะ ทำ <laughs>
気持ちは期待しないで
ชอบความพูดคุยหยอกล้อนะคะ
นานมาก
นั่นจริง
อ่าโอเค
เรียบร้อยนะคะ
แอบแอบก อดแยะแอบกอด
แอบกอดเขาชอบ skinship นะคุณแม่นะติด
ใช่ชอบกินชีส
skinship นะ
แล้วบอกมองไม่เห็น
มอง <laughs> ไม่มองไปอ่ะถ้าข้างล่างได้ยินบอกน้องน่ารักจังเลยอย่างนี้เมื่อกี้
กอดตรงเป๊ะเลย
<laughs> อ่ะมาค่ะ ท่านที่สี่ เอากองเชียร์เยอะนะคะแม่เอนะนับสา
มา
ดูตาแม่เอ๋
ม สองหนึ่งค่ะ
โอ้ยเปลี่ยนเพลงเฉย
เอาเพลินๆนะคะพี่เอ เพลินๆเลย
ฟินมาก
แม่อย่าน้ำตาคลอเลย เนื้อแห้งนะเนี่ย
โดนโดนหยอกไปหน่อยนะเดี๋ยวจะใส่กระพริบสิ ยังยังยัง
โอ้ ตาย
ยังสู้อยู่เรียบร้อยนะคะ
กระพริบแหละ
เริ่มกัดฟันสู้แล้วเนี่ย
น้ำตา เริ่มกัดฟันเริ่มโกรธแล้วนะคะเริ่มโกรธแล้ว โอเคต่อไปท่านสุดท้ายคุณแม่ คุณแม่สู้เขา
มันอยู่ในแอร์ด้วยตามันแห้ง
พร้อมไหมแม่
แม่พร้อมไหมพร้อมนะ
แป๊บเดียว
พร้อมนะคะนับสาม สองหนึ่งค่ะ เรียบร้อยเลย
สามทีรวดเลย นี่ถ้ากระพือเพิ่มอีกห้าทีนี่บินแล้วนะฮะ
กระพริบ ถี่เลย
โอเคเหมือนโรบินสันแกล้งอ่ะพอเริ่มเปิดแอปเข้าตาแอปมาเข้ามาเลยเอาล่ะเดี๋ยวตอนนี้ให้ทางทีมงานได้
แอบพาเข้ามานี่เลย นะ
ลงคะแนนนะคะ อุ้ยมาแล้ว
พี่เอก็นานอยู่นะ
และสำหรับผู้ที่ได้ รางวัลนะคะ
แกมั่นใจแกมั่นใจ
เอาแบบว่าประกาศเหมือนประกาศนางงามไหมเอาชมเชยก่อนนะอ๋อขอโทษนะ น่าจะเห็นไปหมดแล้ว ประกาศเหมือนนางงามนะคะนั่นก็คือเป็นรางวัลรองชนะเลิศก่อนนะคะสำหรับผู้เข้าประกวดทั้งห้าท่าน นะคะสำหรับท่านแรก ที่จะได้เป็นรางวัล ชมเชย ได้แก่ คุณ คุณเนตตี้ค่ะ อ่านะคะ
กี่วิกี่วิครับ
สามวิ
อืม
สามจุดหนึ่งหกวิเอาเราแบบอ่ะเรียบร้อยแล้ว <laughs> นะคะเดี๋ยวเราจำรางวัลเราไว้ก่อนนะเป็นรองชนะเลิศนะคะโอเค และอีกหนึ่งท่านค่ะเป็นรางวัลเขาเรียกว่าเป็นเป็นโปร runner up นะคะก็คือเป็นรางวัลที่สี่
ที่สี่
รางวัลที่สี่นะคะ ได้แก่คุณแม่
วิมลรัตน์เนี่ย ไม่ใช่แม่คนไหน
ท่านไหนคะ
วิมลรัตน์เนาะ
คุณแม่ วิมลรัตน์ค่ะ
โอเค
สี่วินาทีสามสิบสี่ สี่จุดสามสี่นะคะ
ห่างกันเยอะอยู่พอตัว
ห่างกันห่างหนึ่งวิหนึ่งวินิดๆถือว่าเยอะอยู่นะคะและท่านถัดมาค่ะ
ครับ ถือว่าเยอะมาก
แม่
เป็น
ที่สอง
ออนแม่ออน
รางวัล ที่สาม นะคะ ได้แก่คุณแม่ ใครจะได้เป็นรางวัลชมเชยนะคะเป็น three runner up นะคะ ได้แก่คุณแม่ ออนค่ะ แม่ออนนะคะอาเรียนเชิญสองท่านจับมืออ่ะสองท่านยืนตรงนี้ค่ะจับมือค่ะจับมือ โอเคจับมือนะคะรับมงนะคะ ตอนนี้เรามีสามท่านที่ได้รับเป็นรางวัลชมเชยนะคะซึ่งรางวัลถัดไปที่เราจะประกาศค่ะคือรางวัลชนะเลิศนะคะ ได้มงค่ะได้มง มงเดี๋ยวหาแถวนี้ให้ก่อนนะคะ และสำหรับรางวัลชนะเลิศค่ะ ทำเวลาได้ ยี่สิบสามวินาที
โอ้โห
ยี่สิบสามจุดหนึ่งห้า และอีกหนึ่งท่านคือ ยี่สิบสามจุดศูนย์เก้า
โอ้โห
โอ้นิดเดียวเอง
ห่างกันแบบ เสี้ยววินาทีจริงๆและผู้ชนะเลิศ ขอแสดงความยินดีกับ คุณ ยิ่งใหญ่นะคะ วันนี้ชิง รางวัลสุดพิเศษจากทางซาบีน่าค่ะ และขอแสดงความยินดีกับผู้ชนะเลิศคือคุณแม่เอ
แม่เอชนะเว้ยแม่เอชนะเว้ย
นั่นหมายความว่าคุณแม่ผ่องใส นะคะได้เป็นรองชนะเลิศนะคะ
เลิศค่ะคุณเอฉันธนา
เดี๋ยวรอมอบทีเดียวเลยนะคะเดี๋ยวเรียนเชิญนะคะถ่ายภาพร่วมกันค่ะ อ่ามอบได้เลยค่ะ โอเคค่ะนี่คือเกมสนุกสนุกนะคะเดี๋ยวเราให้ทางไรอันได้มอบรางวัลให้แก่
ตัวแทนหมู่บ้าน ตัวแทนหมู่บ้านตัวแทนหมู่บ้าน
ผู้เข้าร่วมการแข่งขันทุกทุกท่านค่ะ มองกล้องนะคะ มองกล้องนะคะขอบคุณค่ะขอเสียงปรบมือ นะคะให้กับผู้เข้าร่วมสนุกนะคะกับกิจกรรมดีๆของซาบีด้วยนะคะเป็นเกมจ้องตา
สงกรานต์ไง ปีใหม่ไทย
นะคะ ซึ่งเชื่อว่าหลาย ๆท่านเนี่ยอยากจะมาจ้องตากับไรอันนะ
หมดไปครึ่งชั่วโมงอันได้ร้องเพลงเดียว
ครับ
น่ารักมากๆนะคะ เอาล่ะนะคะเมื่อกี้ค่ะเราเล่นเกมสนุกๆกันไปแล้ว
เพิ่งร้องไปสองเพลงนะคะ
เดี๋ยวเรามาพูดคุยกันสักเล็กน้อยละกัน
ได้เลยครับ
นะคะอย่างที่ไรอันได้บอกว่าครั้งนี้เป็นครั้งที่สองแล้วที่มาสุรินทร์
ครั้งที่สองครับ